รถที่ใช้ระบบหัวฉีดนะครับ ถ้ารถหรือว่าเครื่องยนต์มีปัญหานะครับ ไฟลุกเครื่องก็จะติดโชว์ขึ้นมานะครับ การบอกให้เรารู้ว่าตอนนี้รถมีปัญหาละ คราวนี้พอเรารู้ว่ารถมีปัญหา เราก็ต้องเข้าไปดูโค้ดปัญหานะครับ แล้วก็หาทางแก้ไข อย่างคันนี้นะครับ โค้ดปัญหาก็คือ C28 C64 C65 นะครับ C28 C64 C65 มันบอกอะไรเรา เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมนะครับดาดา วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาแก้ไขปัญหาโค้ด C28 ของ suzuki vstome นะครับ โค้ด C28 ก็จะหมายถึงเซ็นเซอร์ ลิ้นปีกผีเสื้อตัวรองนะครับ เซ็นเซอร์ลิ้นปีกผีเสื้อตัวรองมันทำงานผิดปกติหรือเสียหายนะครับ ผมได้ตรวจสอบสายไฟจนมั่นใจแล้วว่าสายไฟไม่มีขาดนะครับ ก็ สันนิษฐานว่ามีอุปกรณ์ภายในเสียหายนะครับ จริงๆแล้วควรจะเปลี่ยนเซ็นเซอร์ยกตัวนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองมาแกะวิจัยดูก่อนว่ามันมีปัญหาอย่างไรแก้ไขได้ไหม ถ้ามันแก้ไขได้เราก็จะแก้ไขให้ลูกค้าไปก่อนครับ น็อตที่มันใช้ยึดมันจะไม่มีนะครับ เขาจะยิงรีเบสมานะครับ เราก็ต้องทำการเจาะเพื่อแยกชิ้นส่วนออกนะครับ ตอนนี้ผมก็แยกชิ้นส่วนออกมาแล้วนะครับ ปรากฏว่า สลัก ที่เขาใช้ล็อกเฟืองนะครับ มันหักนะครับ สังเกตครับมันจะหัก คาติดคาอยู่เลยครับ เนี่ยครับ เมื่อเรารู้ปัญหาแล้วเราก็จะมาวางแผนแก้ไขปัญหานะครับ ผมได้ทำการวัดรูละ รูมันมีขนาดประมาณ 3 มิล ผมจะใช้น็อตสกรูขนาด 3 มิลนะครับ ใส่ร้อยแทนสลักครับ โดยเจาะฝาให้ทะลุ แล้วก็ใช้ตัวเมียล็อกด้านนอกนะครับ แต่ว่าหัวน็อตเราจะต้องเจียให้มัน เสมอกับขอบเฟืองนะครับ เวลาเราใส่ฝาครอบหัวน็อตมันจะได้ไม่ไปชน กับฝาครอบนะครับ เมื่อผมมาร์กตำแหน่งเรียบร้อย ผมก็จะใช้ใบเลื่อยที่เจียแหลมๆนะครับ ค่อยๆหมุน เจาะลงไปนะครับ จะไม่ใช้สว่านนะครับ เพราะป้องกันความผิดพลาด หรือว่าใครจะใช้ก็ได้นะครับ ถ้าคิดว่ามือตัวเองนิ่งพอครับ ครับ อันนี้ผมก็ใช้น็อตร้อยเข้าไปกับเฟืองแล้วนะครับ แล้วก็จะร้อย ออกไปที่ฝาครอบด้านนอกนะครับ ก็ใช้ตัวเมียล็อกด้านนอกอีกครั้ง เวลาประกอบเสร็จต้องใช้กาวซีลด้านนอกนะครับ กันน้ำมันเข้านะครับ ตอนนี้ผมก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปประกอบเข้ากับตัวรถ ส่วนตรงที่เป็นจุดที่เขายิงรีเบสมานะครับ ผมจะใช้น็อตร้อยทั้งหมดเลยนะครับ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ รายละเอียดรูปภาพอาจจะน้อยไปนิดนึง เพราะว่าผมถ่ายทำคนเดียวครับ มันไม่ได้เป็นงานอะไรที่ยากมากครับ ก็คือสลักที่มันใช้ล็อกเฟืองมันหักนะครับ แล้วก็ทำสลักขึ้นมาทดแทนนะครับ ตอนนี้กำลังประกอบเข้ากับตัวรถนะครับ การประกอบก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับ ใช้ความละเอียด เพราะว่ารถประเภทนี้ลูกค้าใช้เดินทางไกลนะครับ เราก็จะต้องใส่ใจความละเอียดให้มีข้อผิดพลาดน้อยสุด หรือว่าไม่มีเลยครับ ตอนนี้เราประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องกันครับ จะสังเกตนะครับว่าไฟรูปเครื่องยนต์ยังติดอยู่นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ลบโค้ดนั่นเอง เดี๋ยววันนี้เราจะมาลบโค้ดด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องสแกนเนอร์ของผมนะครับ แต่พอดีผมไม่มีสายที่เอามาเชื่อมต่อกับ รถรุ่นนี้นะครับ ก็เลยต้องมาการแปลงสายนิดหน่อย เดี๋ยวจะเข้าไปล้างอ่าน DTC นะครับ แล้วก็ล้างรหัสผิดพลาด นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รูปเครื่องยนต์ก็จะหายไปนะครับ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการแก้ไขโค้ด C28 นะครับ ปัญหาของคันนี้ก็คือ สลักที่ใช้ร้อยเฟืองของเขาหักครับ ก็แก้ไขที่เรียบร้อยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ